ที่บ้านน้องเป็นเด็กผู้ชาย
ค่ะ
ชอบถอดกางเกงบางครั้งก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมผิดปกติไหมคะ ชอบถอดเหมือน เหมือนแกล้งเรามีวิธี
อุ้ยทำไมเหมือนกันเลยคะ
ไหมคะ เหรอ
คือไม่พอใจถอดกางเกงเมื่อก่อน <laughs> เมื่อตอนประมาณสาม
อ๋อ
ขวบนิดนิดไหลลงมาคือเทโอก็ไม่พอใจแล้วถอดกางเกงเป็นเหมือนกันไหมคะไม่พอใจถอดกางเกงแล้วก็เดิน
อืม อืม ใช่ๆ เออ แล้วทำไง ทำไง หายเอง
แม่ก็บอกว่าถอดเลยลูก
เหรอ ถอดเลยเหรอ?
เอาก็อยากถอดก็ถอดอายเขาไหมล่ะ
อ๋อ
ก็ทำไงก็ถ้าอยู่ข้างนอกแม่ก็ต้องใส่ให้แต่จะอยู่บ้านก็แล้วแต่เอาที่สบายใจถอดก็ถอด
อ๋อ
เผื่อจะได้ระบายใจออกมา
อ๋อ น่าจะอากาศร้อนอะช่วงนี้ เรื่อง เรื่องสภาพอากาศก็มีผลเนาะ เอาเป็นว่า เอา เราต้องมาหาสิ่งแวดล้อมดูก่อนว่า ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึก หนึ่ง อากาศร้อนก็เป็นผล สอง กางเกงมีอะไรหรือเปล่า คัน ๆ ไหม อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถอดเนี่ย ถอดเพราะอะไร เราต้องดูความรู้สึกข้างในของลูกให้ได้
อืมอืม
จะแกล้งแม่เหรอ หรือว่าจะ หรือว่าโกรธเหรอ หรือว่าอยากสบาย ๆ เหรอ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ก็ตอนนี้หาวิธีแก้กันอยู่คุณแม่บอกแต่ว่ามีน้อง
ถอดโชว์ว่า
มีน้องที่มาฝึกเนี่ย เวลาเขาจะแกล้งเรา เขาจะถอดกางเกง เขาจะถอดกางเกง คือพลาด พลาดเอง พอเขาถอดกางเกงแล้วหัวเราะ <chuckles>
อือฮึ
ถอดทำไมลูกอย่าถอด อะไรอย่างเงี้ย เราก็หัวเราะไง อันนั้นคือเราพลาด เพราะว่าเหมือนเขาแกล้งเราได้ แล้วเขา ร เราเราหัวเราะเขาก็ชอบไงว่าเฮ้ย
อือฮึ
เขาชนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
คราวหลังก็เวลาเขาถอดเราก็เฉยไม่สนใจ อุ๊ย ไม่อายเหรอเนี่ย ไม่เอา อุ๊ย อาย โตแล้วไปดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่เขาเป็นอยู่ประมาณไม่กี่เดือนแล้วเขาก็หายนะคะอาการเนี้ยที่ถอดกางเกงเนี่ยเป็นนานอยู่นะแล้วก็หาย
ใช่ๆ น่าจะเป็นช่วงมากกว่าคุณแม่อุ๋มอิ๋ม ช่วงนี้มันร้อนด้วยแหละ อยากสบาย ๆ อืม น่าจะ น่าอยาก อยากสบายมากกว่า แล้วก็ถอดแบบไม่มีเพิดด้วยหรือเปล่า เนี่ย <chuckles>
ใช่
ถ้าอยู่ในบ้านเราก็ปล่อยเขาไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ว่าถ้า ถ้ามีแขกมา มีคนมา เราก็ อุ๊ย มีคนมาอายไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย เราแค่ แค่ให้ไกด์ไลน์เขานิด ๆ หน่อย ๆ ถ้าจะออกไปข้างนอก
อือฮึ
ถ้าจะไปด้วยต้องใส่กางเกง ถอดกางเกงไม่ได้นะ อาย อะไรอย่างเงี้ย เราแบบพูดจริง ๆ อะเนาะ พูดจริง ๆพูดแบบว่าให้เขาคิดตาม
อือฮึ
น น่าจะเป็น น่า น่าจะเป็นทางออกที่ดี เออ